มากกว่านั้นไม่เห็นมี เลยเราปกครองก็สบายเป็นอาจารย์ไม่ต้องเดือดร้อนกับลูกศิษย์อีกแต่ถ้าทำสมถะแล้ววุ่นวายเอาดีไม่ได้เลยอาจารย์เองก็พังเอง บางทีลูกศิษย์ต่อสู้กับอาจารย์อีกสไตล์บางอะไรบางวุ่นวายเมื่อก่อนอาตมาจับไม่ได้โยมไปสอนสมถะ คือเราเข้าใจผิดว่าต้องทำสมถะก่อนและทำวิปัสสนากรรมฐาน เราเข้าใจผิดอย่างนั้น เลยไปสอนสมถะเขาก่อนและไปสอนวิปัสสนาทีหลัง พอเขาทำสมถะวิปัสสนาเขาไม่ได้ทำ พอเขาทำวิปัสสนาสมถะก็ไม่มี เลยวุ่นวายเรานี่ถูกขับออกจากสำนักมาแล้ว ครั้งหนึ่งแล้ว ลูกศิษย์สไตกันอย่างหนักเลยไล่แม่ชีออกจากวัดเอากันขนาดหนักเลยเพราะเราไม่เป็น เดี๋ยวนี้ต่อไปในพระแม่ชีมาไล่เราไม่ได้แล้ว เพราะเราสอนวิปัสสนาสมถะให้คู่กันใช่ ปีนี้เลยไม่มีเหตุการณ์ที่จะทำปฏิกิริยากับเราเลยไม่มี เมื่อก่อนเราไม่เป็นเองเราเชื่ออาจารย์ที่เขาพูดต่อๆกันมาว่าต้องทำสมถะก่อนให้เป็นพื้นฐานและทำวิปัสสนาได้เราเข้าใจผิด เราไปสอนสมถะเขาพอเขาสงบพอเลิกสงบเขาวุ่นทันที วิปัสสนาตามไม่ทัน เอาที่นี่อาตมาสอนใหม่พรรษาที่ผ่านมา สอนคู่กันหมดเลยที่นี่ สอนทุกกิริยาบถยืนเดินนั่งนอนสอนหมดเดี๋ยวนี้ไม่ทะเลาะกันแล้วแล้วมันไม่ต้องสไตล์เราไม่ต้องไล่เราด้วย แล้วไม่ต้องหาเรื่องเราด้วยเพราะมันรู้ว่าอกิเลสเกิดแล้วรู้ทันทันที อันนี้เกลียดอาจารย์แล้วนี่ไปรักเขาแล้วนี่ไปชอบเขาแล้วนี่ชังเขาแล้ว แล้วพระปีนี้ไม่สึก ปีที่แล้วสึกยี่สิบกว่าองค์ พระเก่านะปีนี้ไม่สึกสักองค์หนึ่งเพราะปีนี้รู้ทันกันแล้ว รู้ทันนั้นนี่เราไปรักเขาแล้วไปเกลียดเขาแล้วไปชอบเขาแล้วไปเห็นเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้ว มันรู้กันเอง เลยปีนี้รอดไปหมดเลย ไม่ต้องสึก ปีที่แล้วองค์สำคัญสึกแค่สาม องค์ที่ช่วยงานเราอย่างเต็มที่นะสึกแค่สามองค์ คือสติต้องเจริญทุกเมื่อเนี่ยอันนี้อะไรเกิดก็ให้เขาเกิดอย่าไปปฏิเสธนะ ว่านี่พัดลมมันดังหรืออะไรดังอย่าไปปฏิเสธทั้งหมดเราตามรู้ว่าอะไรมันเกิดอะไรมันตั้งอยู่อะไรมันดับไป พอตามรู้ทุกขณะเลย ในตัวเราอะไรเกิดก็ให้เกิดมาอย่าปฏิเสธว่าทำไมต้องปวด มันเรื่องของเวทนาต้องปวด แต่เราตามรู้ว่าหน้าที่เขาปวดกันเหมือนฟานช้างกับช้าง เมื่อฟานช้างขี่คอช้างช้างไปไหนก็ได้ ทำงานอะไรก็ได้ไม่ให้ไปกินของเขาก็ได้เพราะฟานอยู่ สติเหมือนฟานช้าง เมื่ออะไรเกิดขึ้นก็เหมือนตัวช้างเลย เราก็ตามรู้ให้หมด พอตามรู้ทันแล้วเหตุการณ์ไม่มีอะไรที่ให้เดือดร้อนได้ พอไปรักเขาเอรักเขาทำไมเขาสวยอะไรสวยที่ไหนอะไรสวย เราเข้าไปค้นฟ้าหมดว่าความสวยที่ไหนอะไรเป็นผู้สวยพอแยกออกหมดไม่มีอะไร นี่วิปัสสนา แต่สมถะพอนึกว่างพอไปเห็นคนมันสวยหมดมันรักหมด มันไปรักก็ทั้งตัวเลยและเป็นมโนภาพเป็นผัวเป็นเมียร่ำรวยกันไปแล้ว ส่งลูกให้เรียนจบประเทศนอกแล้ว อันนี้วิปัสสนาไม่มีเลย พอนั่งก็สบายไปพอเลิกมาวุ่นกันหมดเลย วิปัสสนานี่ตามรู้ทุกขณะเลย ตามรู้ตามเห็นตามรู้ตามเห็นทุกขณะทีเดียวเลย ไม่มีวันเลิกและไม่มีเวลาว่าง เว้นไว้แต่หลับเท่านั้นเอง นี่เราเพิ่งเริ่มเริ่มสอนวิปัสสนาสองปีนี้แล้ว แต่ปีที่แล้วเอาไม่อยู่เราไม่ชำนาญเราไม่เชี่ยวชาญเพราะเราเคยสอนสมถะกับวิปัสสนาคนละทีกันมา แต่ปีที่แล้วเราเริ่มสอนทั้งคู่มาและปีนี้สอนสอนอย่างมั่นคงมากมาย ปีนี้ได้ผล ปีนี้ได้ทั้งสองเลยคู่กันหมดเลย เมื่อเราจกมาดูหน้าถ้าหน้าเราแข็งก็ไม่เห็นถ้าจกแข็งไปแข็งมาก็ไม่เห็น จกก็นิ่งหน้าก็นิ่งจึงเห็นเราไปทดสอบดู เอาจกมาดูหน้าถ้าเราโวกเวกโวกเวกทั้งสองอันแล้วไม่เห็นเด็ดขาดเลย พอจกนิ่งเราก็นิ่งก็เห็นชัดทันที ถ้าเราจะเห็นว่าหน้าตาเราเป็นยังไงต้องให้นิ่งเข้าไปกว่านั้นอีกต้องจิตนิ่งและตาต้องเพ่งเข้าไปให้หนักเข้าไปอีกแล้วเห็นชัดหมดเลย แต่ถ้าโวกเวกโวกเวกเรามองไม่เห็น คือตัวหยุดนิ่งตัวสมาธิ ทีนี้ตัวปัญญาไปดูว่าหน้าเราเป็นอะไร คิ้วอย่างไรจมูกอยู่อย่างไรแก้มมันอยู่อย่างไรเอคิ้วขวาคิ้วซ้ายข้างไหนมันต่ำกันก็ต้องให้นิ่งอยู่อย่างนั้นแหละอันนี้โวกเวกไม่ได้หา ให้ออกก็ไม่ได้เข้ามาก็ไม่ได้ต้องอยู่ให้นิ่งถ้าเข้ามาไม่เห็นออกไปอีกมองไม่ชัดอีก วิปัสสนาสมถะคู่กันตลอดเลย คู่กันหมดเลย เนี่ยอาตมาทำมันบนเครื่องบิน พอลงจากเครื่องบินก็ทำต่อมาจนมาถึงที่นี่ก็ยังทำอยู่ แต่เมื่อก่อนถ้าเดินทางทำไม่ได้ เรานึกว่าเราไม่ได้ทำกรรมฐานเราเดินทางเดี๋ยวนี้เดินทางนั้นทำกรรมฐานเดินทาง ทำกรรมฐานนั่งรถ ทำกรรมฐานคุยกับโยม เนี่ยอาตมาคุยเนี่ยคอยดูว่าจิตไปชอบอะไรไปเกลียดอะไรบ้างถ้ารักก็ไม่ได้เกลียดก็ไม่ได้มันทุกข์ทั้งนั้นเลย ไปยึดถือก็ไม่ได้ทุกข์ทันที แม่เด็กมาขอของแล้วมันขออีกขอหลายทีเราไปรังเกียจก็ไม่ได้ทุกข์ทันที เอ๊ะทำไมเอาแล้วเอาอีกเราทุกข์ทันทีเรานึกว่ามันอยากได้มากๆมันนึกถึงพี่มันนึกถึงน้องมันนึกถึงพ่อแม่อยากไปให้คนนั้นอยากไปให้คนนี้เรานึกได้ดีหมดเลยไม่ต้องเศร้าหมองกับเด็กๆไม่ต้องเศร้าหมองเมื่อก่อนไม่ได้โยมพอทำวิปัสสนาก็ทำพอเลิกก็เลิก เดี๋ยวนี้อาตมาทำทั้งวันทั้งคืนไม่เลิกเรื่องอากาลิโก เขาด่าเราเราก็ทำ เขายอเราเราก็ทำ เมื่อก่อนพอเขายอแล้วพองตัวเราเก่งอะ พอเขาว่าไม่ดีเอ๊ะมาว่าเราทำไมเราคนดี ยุบทันทีเลยเดี๋ยวพองเดี๋ยวยุบเดี๋ยวพองเดี๋ยวยุบกับเขา เขาเสกให้เป็นอะไรก็เต้นไปตามเรื่องของเขาเดี๋ยวนี้ใครมาเสกเราไม่ได้ ใครมายอเราเก่งก็เก่งแค่นี้